จากนั้นทั้ง L ทั้ง N จะมาผ่าน ขดลวด choke ตรงนี้ เหมือนอันที่แล้วเลยนะขดลวด choke แต่ว่าตัวนี้ตัวตัวใหญ่กว่าตัวใหญ่กว่าเยอะเลย มาเข้า ขั้วนี้ขั้วที่หนึ่งขั้วนี้ขั้วที่สอง ออกจากขั้วที่หนึ่งนะออก จากขั้วที่หนึ่งออกขั้วที่สาม แล้วจากขั้วที่สองตรงนี้มาออกขั้วที่สี่ตรงนี้นะตามรูปเลยขดลวดพันวนอย่างเงี้ย แล้วสัญญาณมาหักล้างกัน ด้านนี้ จะออกมาแล้วก็มาผ่านฟิวส์ L ด้านนี้น่าจะมาผ่านฟิวส์ ฟิวส์ตัวนี้ก็ประมาณสามแอมป์กว่าตรงนี้คือฟิวส์นะ นี่ภาพด้านใต้เขา หลังจากนั้นก็จะมารออยู่ที่ วาริสเตอร์หรือ วี แซด ดี ตัวนี้ เพื่อควบคุมไฟไม่ให้เกินสามร้อยโวลต์ เพราะ ไอ ซี Switching ส่วนมาก จะทนได้ ประมาณ สี่ร้อย ถึง ห้าร้อย โวลต์ เมื่อ peak เกิดขึ้น ถ้าไฟที่เข้าเกินจาก สามร้อยสิบห้า peak มันจะเกินจากนี้เป็นสองเท่าประมาณนะ ไอ้ตัวนี้ก็เลยกันไว้กัน ไอ ซี Switching พังง่าย ตัวนี้สีฟ้านะ สัญลักษณ์เขาเป็นแบบนี้ ราคาก็อยู่ที่ประมาณตัวละ สามสิบ บี อ่ะ ก็ไม่ถือว่าแพงมาก สำหรับระบบความปลอดภัยเขา นี่ก็คืออีกขั้วหนึ่งระหว่าง L กับ N เนี่ยเขาจะมาผ่านวาริสเตอร์ตัวนี้เพื่อป้องกันไฟเกิน ไฟเกินมาจากลายนะมาจากสายนอกบ้านเนี่ย เพราะถ้าเกินปุ๊บ ฟิวส์ตัวนี้ขาดก่อนเลยเพราะว่า วาริสเตอร์ตัวนี้ชั่วขณะเวลาสั้นๆนะ เสี้ยววินาทีเนี่ย เขาเรียกว่า millisec หรือ microsec เนี่ย เขาจะจ่าย ไม่ใช่จะไม่ใช่จ่ายนะเป็นการช็อตตัวเองอะช็อตตัวเองที่ ช่วงสั้นๆ สิบห้า millisec สามสิบ millisec อะไรพวกนี้ อ่า แล้วไฟด้าน N ด้านนี้นะ จะมาเข้าไดโอด bridge ชุดนี้ เห็นไหมไดโอด bridge มีอยู่สี่ตัว นี่นะ ไดโอด bridge นี่จะมีสี่ตัว มาแยกไฟบวกเข้า ตรงนี้ นะลบเข้าตรงนี้ ส่วน ไฟเมื่อกี้จากฟิวส์มาเข้าวาริสเตอร์แล้ว อีกส่วนหนึ่ง จะมาเข้า soft soft start เขาเรียกว่า soft start นะ soft start ของอะไร soft start ของ capacitor เก็บไฟตรงเนี้ย ตรงนี้จะเป็น soft start R soft start เขาจะใช้ประมาณห้าวัตต์เลย ค่า K ก็ ค่าความต้านทานก็ ไม่สูงมาก ประมาณไม่เกิน สี่สิบเจ็ด โอห์มละ เขาจะใช้แล้วแต่เขาต้องการกำลังวัตต์นะ ถ้าวัตต์ต่ำๆเขาจะใช้ค่าโอห์มสูงๆ ถ้าวัตต์สูงๆเขาจะใช้ค่าโอห์มต่ำๆ ตรงนี้นะ ก็ผู้เฒ่าคิดว่าประมาณ สี่จุดเจ็ด โอห์มจนถึง สามสิบสาม โอห์มนั่นแหละ ประมาณนี้นะ จะไม่เกินนี้ จาก R soft start ตรงนี้เขาจะมาเข้าไดโอด bridge เอาละ ทีนี้ก็มาแปลงไฟละ บวกเข้านี่นะ ไปบวกเข้า capacitor เก็บไฟ ตัวนี้ก็จะประมาณ ยี่สิบสอง ไมโครน่าจะ เพราะว่าสังเกตดูที่ ไอ ซี Switching ตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ วัตต์ ประมาณนี้นะ ไฟบวกอีกด้านหนึ่งจะมาเข้าไดโอด protect ตรงนี้ เขาเรียกว่า protect diode เนาะ แล้วมาเข้าขั้วบวกของ transformer ด้าน hot ไฟบวก transformer ด้าน hot นี้นะ สมมุติให้เป็นขาหนึ่ง เพราะว่ารูป transformer รูปนี้เขาไม่มีรอยบากให้เรา เราก็เริ่มนับตรงนี้เอาเลยหนึ่ง สังเกตว่าอันที่สองเขาจะว่างไม่ต่อกับอะไรเลยกันไฟกระโดด ถ้ากระโดดไฟจากนี้จะกระโดดมาถึงนี้ ระยะห่างก็จะเยอะ ปลอดภัยหน่อย แล้วขาอีกด้านหนึ่งที่ผ่านขดตรงนี้เป็นรูปขดลวดนะ ขดลวดด้าน primary เนี่ย จะออกมาเข้า ตรงนี้ก่อนนะ ข้างบนก่อน เข้า snubber ตัวเนี้ย เป็นไดโอด protect เนี่ยเขาเรียก snubber โดยที่ว่าทั่วไปเขาจะใช้ R แล้วก็ C แล้วก็ไดโอดอีกตัวหนึ่งตรงนี้นะ แต่เครื่องนี้เขาไม่ใช้ ไดโอดตัวนี้เขาไม่ใช้ ตรงนี้เป็น choke เหมือนกัน กรองความถี่สูง อ่าเขาเดินผ่านแกน ferrite แค่หนึ่งรอบเท่านั้นเอง เพื่อเป็น choke แล้วก็มาเข้าไดโอด protect snubber ตัวนี้เลย แต่ snubber ที่เป็น C นี่จะเป็น C นะ C แล้วก็ R บริเวณนี้นี่คือ R เนาะบริเวณของ R อยู่นี้ บริเวณนี้ก็ C บริเวณนี้ก็ C แล้วเอาไฟบวกจากขา drain ตรงนี้ไดโอดนะ ตรงนี้ก็ต้องเป็น fast เหมือนกัน แล้วก็ทนแรงดันย้อนกลับได้สูง fast recovery นะ ทนแรงดันย้อนกลับได้สูง ประมาณพันโวลต์อ่ะ ตรงนี้นะ เพราะไฟที่เข้าตรงนี้เป็น ดี ซี สามร้อยสิบห้า โวลต์เอง แต่เวลาพันมันออกมาช่วงลูกแรกอ่ะ peak ช่วงแรกอ่ะ ช่วงนั้นจะขึ้นสูงมาก ถ้าวงจรปกติเนี่ย peak ตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ โวลต์สำหรับ ยี่สิบ วัตต์นะ ถ้า ห้าสิบ วัตต์ หกสิบ วัตต์นี่จะขึ้นถึงประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย โวลต์เลย เพราะฉะนั้นต้องแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้ เพราะ MOSFET พวกนี้จะทนได้ MOSFET ที่อยู่ภายในนะ จะทนได้ไม่เกิน หกร้อย โวลต์ถึงเจ็ดร้อย โวลต์เท่านั้นเอง บางตัวเก่งหน่อยก็ แปดร้อย โวลต์ จากนั้นก็ผ่านวงจร snubber เรียบร้อยแล้ว มาออกขา drain ของ ไอ ซี ภายในที่อยู่ ไอ ซี นี่นะ จะอยู่ภายใน ไอ ซี ตัวนี้ แต่เป็นขา drain ของเขาตรงนี้นะ แล้วจะมาผ่าน C ตัวเล็กๆอีกตัวหนึ่ง เป็น capacitor แบบ Y เหมือนกัน ค่าน้อยมากๆ เป็น พี เอฟ แล้วก็ลงกาว สังเกตนะ ขากลางของ ไอ ซี Switching ตัวนี้ ขากลางเป็นกาว กาวไฟ สามร้อยสิบห้า โวลต์นะ แล้วขาที่สามตรงนี้เป็นขา controller เป็นขา controller controller หมายความว่าควบคุมแรงดันไฟว่าจะให้สวิตช์ตอนไหนตัดตอนไหนนะ โดยมี C ตัวหนึ่งเก็บไฟด้วย และมี R ลดแรงดันไฟก่อนไปเข้าขา ไอ ซี แล้ว R อีกตัวหนึ่งจะลงกาว บริเวณนี้เขาเรียกว่า Voltage Divider เหมือนกัน เป็น Voltage Divider ก็คือ วงจร R ต่อซีรีส์กันเพื่อแบ่งแรงดันไฟ หมายความว่าไฟมาเท่าไหร่แล้วแต่ ตรงนี้จะแบ่งแรงดันไฟไว้ ส่วนมาก voltage ด้าน controller นี้จะไม่เกิน ห้า โวลต์ละ หนึ่งถึงห้า โวลต์ เพราะฉะนั้นไฟที่ auxiliary ตรงนี้นะ ไฟตัวช่วยนี้เราเรียกว่า auxiliary ตรงนี้นะ ตรงนี้เราเรียกว่า auxiliary บริเวณนี้นะ เราเรียกว่า auxiliary สองขาเนี่ย ขาหนึ่งจะลงกาวโดยตรง อีกขาหนึ่งจะผ่านไดโอดตัวนี้ เพื่อเอาไฟบวกมาออกนี้ แล้วส่วนหนึ่งไปเลี้ยง Opto Isolate ตรงนี้ เป็น แอล อี ดี ภายในนี้มันจะเป็น แอล อี ดี อินฟราเรดตัวหนึ่ง แล้วก็ด้านนั้นคือด้านเข้าเนาะ และด้านออกนี้จะเป็น photo transistor ตัวหนึ่ง มีแค่นี้ภายในเขาอะ แล้วจะมาออก R ตรงนี้ลงกาว ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งนี้จะเข้า feedback ของ ไอ ซี ตัวนี้โดยตรง controller เนี่ยเขาเรียกว่า feedback ชื่อเต็มเขานะ feedback คือการป้อนกลับ การรับไฟป้อนกลับ opto ตัวนี้ทำงานด้าน แอล อี ดี อินฟราเรดเนี่ย จะรับด้านไฟออก สิบสอง โวลต์นั่นแหละมาตรวจสอบนะ และด้านเอาตรงนี้สองขาตรงนี้เป็นเอานะ เขาจะเป็นกาว hot ไม่กาว hot ตรงนี้นะไม่กาวร่วมกับกาว hot ตรงนี้ แล้วเอาไฟไปควบคุม control ด้านขาที่สามของ ไอ ซี ครั้งหนึ่ง ไอ ซี ตัวนี้มีสามขาขาที่หนึ่งก็คือว่า output output ก็คือไปเข้า transformer ขาที่สองคือกาว ขาที่สามคือ adjust หรือว่า adjust คือการปรับเนาะปรับโวลต์อะไรเงี้ย หรือเป็นขา control ชื่อเขาเรียกกันเยอะ โดยผ่าน opto ตัวนี้พอผ่าน opto ตัวนี้ การควบคุมไฟเขาก็จะนิ่ง นี่นะ ด้านบนที่ผู้เฒ่าสังเกตตอนแรก ผู้เฒ่าบอกว่า มันเป็นทรานซิสเตอร์หรือ ไอ ซี ตัวสีดำๆตัวหนึ่งสามขาเนาะมันคือ ไอ ซี Comparator Comparator นะ Com Compare ก็คือว่าตรวจสอบเนาะภาษาไทยก็คือตรวจสอบ ตรวจสอบระหว่างสองอย่าง ก็หมายความว่าโวลต์สิบสอง โวลต์เนี่ย ผ่านวงจร divider ตรงนี้นะ สิบสอง โวลต์ที่ออกเนี่ยผ่าน R R ตัวหนึ่งแล้วมาเข้าขา control ของ ไอ ซี ตัวนี้ ไอ ซี compare เนี่ย แล้วอีกขาหนึ่งจะไปลงกาว โวลต์ที่ขา compare ตรงเนี้ยเขาจะมีค่าอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า โวลต์ถึง หนึ่งจุดสามห้า แล้วแต่นะ หนึ่งจุดสองห้า ถึง หนึ่งจุดสามห้า โวลต์ได้ทั้งนั้น เพราะบางตัวเราเอามานี่ค่า compare ตรงนี้ไม่เท่ากัน แต่เราก็ modify ได้ เมื่อไฟจุดบริเวณนี้ จุด compare ตรงเนี้ย จุด R divider เนี่ย โวลต์มีค่าสูงกว่า หนึ่งจุดสองห้า โวลต์ อันนี้สมมุติเป็น หนึ่งจุดสองห้า นะ เมื่อได้ หนึ่งจุดสองห้า ปุ๊บ เขาก็จะ on ทันที ระหว่างขานี้ขาเอากับขากาวเนี่ยเขาจะ on ทันทีเลยต่อถึงกัน นี่กันนี้นะ เขาจะ on ทันที พอ on ปุ๊บทำให้ isolate ด้าน input ตรงนี้เป็นอินฟราเรด isolate นะอินฟราเรดเราจะมองไม่เห็นแสงหรอก เพราะว่าอันนี้ก็อยู่ในแพ็กเกจภายในด้วย ตรงนี้เป็นแบบ เอส เอ็ม ดี Surface Mount Device นั่นแหละ ซึ่งผู้เฒ่าหาด้านบนไม่เจอ มาเจอด้านล่างนี่แหละ เพราะฉะนั้นเขาใช้แล้ว เขาใช้ Opto Isolate แล้ว แต่ว่า ไอ ซี เขาอะเป็น ไอ ซี ความถี่ต่ำ เพราะฉะนั้น ราคาเขาจะไม่แพงมาก และข้อเสียตรง ไอ ซี ความถี่ต่ำนี้ก็คือว่า transformer แปลงไฟตัวนี้จะต้องโต โตมาก โตกว่า ไอ ซี ที่ผู้เช่าใช้อ่ะ ประมาณ สี่ถึงห้า เท่าตัว หรือเกือบสิบเท่าตัวเลยล่ะ สามารถจ่ายกระแสได้เท่ากันนะ เจ็ดสิบ กิโลเฮิรตซ์เนี่ย กับ สามร้อย กิโลเฮิรตซ์เนี่ย ต่างกัน สาม เท่าตัว สี่ เท่าตัวเลย เพราะฉะนั้นขนาด transformer ก็ต่างกันเยอะเลย ความถี่สูงมันจะเล็กลง ความถี่ต่ำจะใหญ่ขึ้นน้ำหนักจะเยอะ ด้านเข้าไฟเข้าตรงนี้นะ เป็นด้าน hot ทั้งหมดเลย ส่วนด้านออกด้านนี้เขาจะแยกกันเลยนะ มันก็ isolate นั่นแหละ isolate คือการแยกนะ isolate กันก็คือว่าไฟด้านออก สิบสอง โวลต์นี้ เขาจะมาออกผ่านไดโอดตัวนี้ แล้วก็มาเข้า capacitor เก็บไฟตรงนี้ ส่วนขานี้กับขานี้จะเป็นกาว ขานี้จะว่าง แต่ transformer ตัวนี้โดยทั่วไปอ่ะ ตรงนี้เขาจะใช้ไฟ ห้า โวลต์ แต่อันนี้ไม่ใช้ใช้ สิบสอง เลย แล้วเอาไฟ สิบสอง มาผ่าน ไอ ซี regulator สาม ขาดำๆ ใหญ่ๆ นะ ตัวหนึ่ง ซึ่งเป็น ไอ ซี แบบ linear regulator แบบ linear ข้อเสียของ regulator แบบ linear คือการสูญเสียสูงมาก สูญเสียในรูปความร้อนนะสูงมาก เช่นไฟ สิบสอง โวลต์ แล้วไฟออกอ่ะ ห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์อย่างเงี้ย การสูญเสียเขาจะอยู่ที่ ห้า วัตต์แล้วนะ การสูญเสีย ห้า วัตต์สำหรับการจ่ายกระแสออก หนึ่ง แอมป์ แต่ไฟที่มารออยู่ตรงเนี้ย รออยู่ภายใน ไอ ซี เนี่ย มันยังอยู่ถึงประมาณ หก โวลต์ถึง เจ็ด โวลต์ เขาเรียกว่าแรงดัน drop นะ หก โวลต์ถึง เจ็ด โวลต์เนี่ย แต่กระแส หนึ่ง แอมป์เท่ากัน เพราะฉะนั้นการสูญเสียเขาในรูปความร้อนเปล่าๆเลยอะตรงเนี้ย มันก็ประมาณ หก วัตต์ ประมาณนี้นะ ถ้าเขาใช้ หนึ่ง แอมป์ แต่ส่วนมากใช้ไม่ถึงแอมป์หรอก ส่วนมากถ้าเขาใช้ ไอ ซี regulate แบบเนี้ย เขาจะใช้ที่ประมาณมิลลิแอมป์ไม่เกิน หนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ก็คือว่าจาก ห้า วัตต์ หก วัตต์เนี่ย ความร้อนมันจะเหลือประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดหก วัตต์ ก็ความร้อนไม่มาก ก็พอรับได้ แต่ถ้าเป็น regulate regulator นี่นะ เป็นแบบ switching ไฟเข้า สิบสอง โวลต์ แล้วออก ห้า โวลต์เนี่ย เขาทำงานได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการสูญเสียเขาต่ำมาก ต่ำเป็น สิบ เท่า ร้อยเท่าเลย แต่ราคาเขาแพงกว่า เพราะฉะนั้น ชุดที่ว่าใช้ไฟไม่เยอะ กระแสไม่เยอะนี่เขาจะมาใช้ ห้า โวลต์ ประมาณไม่เกิน หนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ ไอ ซี ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง แอมป์นะ ทนได้ประมาณ หนึ่ง แอมป์ แล้วเขาก็จะมาเข้าตรงนี้ ตรงนี้ แล้วเอาไฟไปเลี้ยง เอาไฟไปเลี้ยงกับ ไอ ซี Microcontroller ผู้เฒ่ามาสังเกตอย่างหนึ่งเมื่อกี้เจอ opto ตัวหนึ่งแล้วนะ นี่คือ opto ที่เจอแปลกอยู่ แล้วมาเจอชิป ไอ ซี แปดขาตรงนี้ตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็น ไอ ซี ความจำเขาเรียกว่า EPROM EPROM ตัวนี้มันจะจำโปรแกรมของเครื่องทั้งหมด และมีโปรแกรมของเครื่องทั้งหมดที่ใช้งาน แต่ตัวนี้เสียง่าย ผู้เฒ่าเคยเจอเสียบ่อยเหมือนกันนะ แต่ที่เสียหนักส่วนมากมาจากนี่ มาจากไอ ไอ ซี controller เลยล่ะ เพราะฉะนั้น ไอ ซี พร้อมตัวนี้ถ้าเรารู้เบอร์ เราไม่สามารถซื้อมาเปลี่ยนได้นะ เพราะว่าเราต้องหาโปรแกรมมาป้อนด้วย ก่อนใช้งานแต่ ไอ ซี controller ตัวนี้เราสามารถซื้อเบอร์ปกติมาแทนได้เลย ไอ ซี EPROM เนี่ยแยกอยู่ข้างนอก เพราะฉะนั้นตัวนี้เราสามารถซื้อมาแทนได้ ตอนแรกผู้เฒ่าบอกว่าซื้อแทนไม่ได้เพราะไม่เห็น ไอ ซี EPROM แต่พอมาเห็นปุ๊บซื้อแทนได้เฉพาะตัวนี้ แต่ตัวนี้ถ้าซื้อมาต้องมีโปรแกรมมัน พอลงโปรแกรมเสร็จปุ๊บเราสามารถมาใช้แทนตรงนี้ได้เลย มาแทนกับตัวเนี้ย ไอ ซี controller เนี่ยการทำงานของ controller จะทำงานได้ก็ต่อเมื่อหนึ่งมีแรงดัน วี ซี ซี จ่ายให้เขานะ วี ซี ซี ที่จ่ายให้เขานี่ก็อยู่ที่ประมาณ ห้า โวลต์ และสัญญาณนาฬิกาให้เขา ถ้าดูจากอีกแผ่นหนึ่งอีกบอร์ดหนึ่งนี่ก็คือว่าอีกภาพหนึ่งนะด้านซ้ายก็คือว่าตัวสีฟ้าที่อยู่ใกล้ๆ ไอ ซี ตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้เลยนะข้างขาหนึ่งเลยเนี่ยจะมีอยู่สามขา ความถี่เขาส่วนมากจะอยู่ที่ประมาณแปดเมกะเฮิรตซ์ถึงสิบหกเมกะเฮิรตซ์ไม่เกินนี้ อันนี้คืออันที่สองนะที่ว่า ไอ ซี ตัวนี้จะทำงานได้ ไอ ซี controller ทำงานได้สองชุดตรงนี้ก่อน ชุดสำคัญหนึ่ง V V โวลต์ที่เลี้ยงคือ วี ซี ซี สองคริสตัลตรงนี้สามโปรแกรมที่อยู่ภายใน ไอ ซี EPROM ตัวเนี้ยเขาจะต้องโหลดเข้ามาเพื่อเก็บไว้ภายใน ไอ ซี ตัวนี้ โหลดใช้งาน ในตัวนี้จะมีแรมมีอะไรอยู่เหมือนกัน เขาจะมาเก็บในแรมแล้วก็ใช้งานมันจะเร็วกว่า ใช้งานผ่าน EPROM อ่าแต่ของผู้เฒ่าชิปที่ผู้เฒ่าสั่งให้เขาส่งมาจากนอกอะนะ มันไม่มี ไอ ซี ตัวนี้ ไอ ซี EPROM ไม่มี ซึ่ง ไอ ซี EPROM จะอยู่ภายในเลย และชุด regulate ไฟ ก็อยู่ภายในเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เขาจะทนอึดมาก เพราะระบบ protect หรือระบบป้องกันตัวเองเขาจะสูงมาก อายุยืนของผู้เฒ่านะที่เอามาใช้อะเลือกที่สุดแล้ว ฝั่งด้านนี้จะเป็น capacitor สีน้ำตาลน้ำตาลนี่นะจะเป็น capacitor ไอ้สีดำเอาล่ะครับท่านผู้ชม วันนี้คลิปนี้ผู้เฒ่าขออธิบายเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป อี พี หน้าครับ ผู้เฒ่าขอบใจท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่รูปนิ้วมือใต้คลิป และรูปกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฒ่าในการทำคลิป ท่านผู้ชมช่วยให้ผู้เฒ่าผ่านโปรได้ อัพคลิปได้มากกว่าวันละหนึ่งคลิป ท่านผู้ชมที่มีความประสงค์ให้การสนับสนุนผู้เฒ่าในการจัดหาอุปกรณ์มาทำคลิปได้ที่ คิว อาร์ ริมขวาล่างครับ